สบายดี
มาเที่ยวเหรอจั่งใด
โดยมาเพิ่นพาหลานมาเลาะ
อ๋อ แต่สิกลับลองชานอยู่บ่ หรือว่า
ยังบ่ทันได้กลับช่วงนี้นะหากะมาได้อาทิตย์หนึง
อ๋อ โดยๆยินดีที่รู้จักเด้อ
ถ้าถ้าได้ไปก็ไปยามได้แม่อยู่
โดย พี่น้องทาง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ น้ำของขึ้นหลายแล้วพี่น้อง
มี
กราบสบายดี ทักทายสบายดีพี่น้อง ทุกทุกท่านเนาะ พบพ้อกับบ่าวนุคือเก่าพี่น้อง ในช่องของบ่าวนุลูกลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมุม ด้านหลังพี่น้องเป็น แคมป์ของเนาะพี่น้อง บ่าวนุพามาเที่ยวเนาะ ทางด้านหลังเป็นแคมป์ของพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยเนาะ น้ำของขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนุสิพาชมบรรยากาศพี่น้อง ตลาดแคมป์ของเนาะ ตลาด อ่า สวนอนุสาวรีย์เนาะ ติดตามนำกันเนาะพี่น้องเรา พี่น้องทาง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ น้ำของขึ้นหลายแล้วพี่น้อง น้ำของ โอ้ บรรยากาศยามแลงเนาะ คือว่าช่วงนี้คนกำลังแบบ ครึกครื้นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีต่างชาติมาเล่นมาเที่ยวแหน่เนาะ มีต่างชาติแล้วก็คนลาวเรา บรรยากาศยามแลงพี่น้องสวยงามเนาะ มีต่างชาติมาแหน่ ทางนี้มันจะบ่แจ้งปานใดเนาะ มันสะท้อนแสงว่าซั้น ถ่ายเบื้องนี้แจ้งดีเนาะ ไปสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่ง ซื้อของกินเนาะพี่น้องว่า มีหยังเป็นตากินแหน่เนาะ อันนี้เป็นเจ้าอนุ เจ้าอนุวงศ์เนาะพี่น้องทางหน้า
บรรยากาศตอน ค่ำเนาะพี่น้อง ถ้ากล้องบ่ชัดก็ ได้ขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามัน แสงเนาะ แสงสะท้อนหลาย ช่วงนี้ก็ มีคนมาไอ้นั่นพี่น้อง คนมาเดินเล่นหลายเติบเนาะ เพราะว่า มีคนไทยแหน่ คนลาวแหน่เนาะพี่น้อง คนต่างชาติแหน่เนาะ มา เข้ามาเที่ยวประเทศลาวพี่น้อง เพราะว่าช่วงโควิดก็ ช่วงนั้นก็บ่ค่อย มีชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง ก็เลยช่วงนี้มัน ค่อนข้างว่า เปิดประเทศเนาะพี่น้อง ก็มี เอ่อ ชาวต่างชาติเข้ามา หลายประเทศเนาะที่แบบ มาเที่ยวประเทศลาวนะพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเนาะที่ ได้มาเที่ยวประเทศลาวพี่น้อง อันนี้แม่นอันนั้นถนนเพิ่นย่างเล่นเนาะพี่น้อง เพิ่นมาออกกำลังกายใน ช่วงแลงเนาะ เพิ่นเปิดตั้งแต่สามโมงฮอด อันนั้น ประมาณเที่ยงคืน บางเทื่อก็ บางเทื่อก็ประมาณสี่ห้าทุ่มเนาะพี่น้อง เป็นสวนอนุสาวรีย์เนาะพี่น้อง สวนเจ้าอนุวงศ์เนาะ ก็เป็นบ่อนนิยมอีกแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องที่คนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ อ่า ได้มา ย่างเล่นเนาะพี่น้องเพื่อออกกำลังกายหรือว่ามา มาซื้อของกินแล้วก็มา มาเจอกันพี่น้องเด็กน้อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่แบบส่วนรวมนะที่แบบ คนให้ความสนใจเนาะ ได้มาบ่อนนี้ถือว่า แบบว่าได้มาซื้ออาหารก็แม่น ซื้อของกินก็แม่นเนาะ ได้มาออกกำลังกาย ถือว่าได้หลายหลายอย่างพี่น้อง ก็มีแต่อันนั้น วัยรุ่น อ่า วัยรุ่นเนาะ แล้วก็ วัยรุ่นหนุ่มสาวอิหยังพี่น้องเข้ามา เที่ยวเล่นเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณห้า อันนั้นหกโมงเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ บ่ทันมืดปานใดพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นเนี่ยมาออกกำลังกายนะพี่น้อง มา แล่นเล่นเนาะ เพื่อ อันนั้น ให้ร่างกายแข็งแรงเนาะ จุดนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะที่แบบคนแบบ มาเล่นพี่น้อง เพราะมันเป็นมีอันเครื่องเล่นเด็กน้อยเนาะ เพิ่น เด็กเด็กอิหยังมาเล่นมาอิหยังเครื่องเล่นพี่น้อง ลูกเต้าเหล่าหลานเนาะ อั่น มุมนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องที่แบบ ใกล้กับประเทศไทยเนาะ คือแนมเห็นน่ะพี่น้อง มุมนั้นเนาะ คนละฝั่งกับหนองคายพี่น้องเบิ่ง ถ้ามืดนี่กว่านี้พี่น้องก็อากาศ อ่า บรรยากาศจะดีกว่านี้เนาะ เพราะว่า แบบมันสะท้อนแสงหั้นนะพี่น้อง ถ่ายแบบ มันสะท้อนแสงใส่โทรศัพท์เนาะ ก็เลยแบบภาพบ่ค่อยงามปานใด โดนออกมาเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่อย มาเนาะ
บรรยากาศก็ พอดีงามเนาะพี่น้อง ช่วงที่ว่า อั่น แดดกำลังอ่อนอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศ การ อันนั้นเดินเล่นของ อันนั้นคนลาวเราพี่น้อง ออกมา มาออกกำลังกาย หรือว่ามาผ่อนคลายเนาะ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยก็ พากันมาย่างเล่นเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นบ่อน หนึ่งเนาะพี่น้องที่คนได้ มาเนาะพี่น้องแบบ ถ้าว่าเทียบประเทศไทยก็แบบเป็นถนนคนเดินหรือว่าเป็นสวน อันนั้นสวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะ มันแบบเป็น สถานที่แบบ ส่วนรวมเนาะพี่น้องที่แบบต้องมาเนาะ พี่น้องชมบรรยากาศนำกันเนาะวันนี้เนาะ เบิ่ง คนก็บ่หลายปานใดเนาะช่วงนี้ เพราะว่า บ่าวนุมาช่วง ยาม ยาม ประมาณห้าหกโมงเนาะ ก็ว่าเจ็ดแปดโมงไป คนจะหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด ทางลุ่มเนาะพี่น้องเป็นร้านอาหาร เป็นบ่อนย่างเล่นเนาะของคนเป็นถนนคนเดิน ถนนนี้เพิ่นจะปิดแต่ประมาณสามโมงเนาะพี่น้อง เพิ่นจะปิดถนนแล้วก็ อันนั้นบ่ให้รถผ่านเนาะถนนเส้นนี้ อยู่ลุ่มก็เป็นร้านอาหารเบิดเนาะ ร้านอาหารแล้วก็ร้านขายเครื่อง แต่พี่น้องคนไทยเนาะที่เคยมาก็จะรู้ดีเนาะพี่น้องมุมนี้ เพราะมัน มันใกล้กับอันนั้นฝั่งหนองคาย หา <coughs> หารองเท้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิ ซื้อรองเท้าจักคู่เนาะเพราะว่าบ่มีรองเท้าพี่น้อง คู่นี้ก็เก่าแรงเลยพี่น้องเอ้ย เก่าแรงเนาะ โอ้เป็นคู่งาม งามดีเนาะ คู่นี้เท่าไหร่อะ
ขอเบิ่งข้างๆหน่อยครับ แสนเจ็ดก็ได้
แสนเจ็ด ประมาณ
ขอเบิ่งก่อนหน่อยเด้อ
เกือบห้าสี่ร้อยห้าร้อยเนาะ
เบิ่งหน่อยเด้อบ่าวรุ่นได้
เดี๋ยวหนูสิเลือกเลือกมันก่อนเนาะพี่น้องรุ่นใดมันงาม
ซ้ำนี่ได้แล้วอ่ะ
รองเท้างาม
ซ้ำนี่นะ บ่บ่ได้แล้วตัวนั้นเหลือเพื่อให้อ้ายแล้วตัวนั้นเขาเพื่อ ขายมันแล้วแต่นะ
พี่น้องเจอยูทูบเบอร์ทางลองซานเนาะ
สบายสบายดี
มาเที่ยวเหรอจั่งใด
โดยมาทางตลาดมาเลาะ
อ๋อ แต่สิกลับลองซานอยู่บ่ หรือว่า
ยังบ่ทันได้กลับช่วงนี้นะหากะมาได้อาทิตย์หนึงนี่แหละ
อ๋อ โดยๆยินดีที่รู้จักเด้อ
โดย
ถ้าถ้าได้ไปก็ไปยามได้แม่อยู่โรงทาน
โดยโดยเห็นบรรยากาศดีอยู่
ติดต่อหาเด้อ
ข้อยติดตามแต่โดนแล้วโดย
ถ้าได้ไป
ฝากช่องให้เด้อชื่อว่า บ่าวนุลูกลาวใต้เป็นภาษา
ลาวใต้
บ่าวนุ
โดยลูกลาวใต้
โดยไปเม่นเด้อเดี๋ยวสิเข้าไปติดตาม
โดยโดยเจ้าเจ้า
โดย
เจอพี่น้องเจอคนงามเพิ่นโชคดีเด้อเจ้า
ชื่อนุบ่
ยินดีโดย เจ้ายินดีที่รู้จักเด้อ
โดย
ขอบใจ โดย เดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะ ย่างซื้อของเล็กน้อยพี่น้องเพราะว่า บ่นุขึ้นมาเวียงบ่นี้บ่มีของที่แบบ ซื้อใหม่เลยเนาะเพราะว่ามาซื้อของ เครื่องใช้เล็กน้อยพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาจากพี่น้องเนาะ ซื้อเครื่องเบิดไป หลายเติบพี่น้องประมาณแสนกว่าๆเนาะ บ่มีเครื่องใช้นะพี่น้องมันมีแต่เครื่องเก่าๆเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าสิพาเฮ็ดหยัง ฝากที่ยังมีโอกาสได้อยู่เวียงเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า